สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิป Speed Build และคลิป Speed Build วันนี้เราจะใช้แค่ 2 แพ็คในการสร้างเท่านั้น อุ้ยใช้แพ็คเดียวสิ เพราะว่าภาคหลักเนี่ยเราไม่นับว่าเป็นแพ็คใช่ไหมทุกคนต้องมีภาคหลักอยู่แล้วในการลงภาคเสริม ภาคเสริมที่เราจะมาใช้สร้างบ้านในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นภาค Modern Luxe Kit ที่เพิ่งออกมาล่าสุดเลย ก็นะมันคนมันเห่อคุณผู้ชม <laughs> แล้วบ้านหลังนี้นะคะ ก็ได้สร้างใน live stream นะคะ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะ ในไลฟ์สร้างอีกอย่างหนึ่งในคลิปคุณผู้ชมจะได้ดูอีกคอนเทนต์หนึ่งค่ะเพราะว่าอะไรคะสร้างใหม่ค่ะ เนื่องจากว่าภาพแล้วก็หลาย ๆ อย่างอะตอนไลฟ์แล้วพอมันมาตัดเข้ามาในการทำ speed build อะเรานั่งดูเรานั่งตัดแล้วเราแอบแบบว่าตะขิดตะขวงใจอะไรนิดหน่อยอย่างเช่นว่าตอนที่เรา live stream เนี่ยเราก็จะมีรูปต้นแบบแบบว่าบ้านหลังเนี้ยเราสร้างตามรูปไหนใช่ไหมคะเพราะว่ามันเป็น inspiration หลักของเราเลยที่อุ๊ยเราอยากเห็นเราอยากสร้างบ้านหลังนี้มากเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไว้ให้ดูกันด้วยนะว่าหน้าตาของบ้านเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็มันไม่ได้เป็นบ้านที่ดู luxu ลักใจอะไรแต่เราพอเรามองไปแล้วอะเรารู้สึกว่าเราอยากจะเอาสี wallpaper ของ Modern Luxe Kit เป็นสีน้ำตาลทองอะไรเงี้ยเราอยากจะเอามาเล่นกับ building นี้อันนี้คือความรู้สึกของเราตอนที่เราเห็นภาพนี้เลยนะเราไม่ได้สร้างแบบว่าดู European style หรือว่าลักชูลักใจแบบที่คิดมันควรจะเป็นแต่ว่าพอเราได้ลองหยิบจับสร้างแล้วอะถ้าเราทำเป็นสไตล์แบบว่า เป็น luxury ที่เป็น European ไปเลยเราว่ามันสวยมากๆเลยนะคะแล้ว base game ก็น่าจะทำได้ ถ้ามีเวลานะต้องเน้นเลยนะถ้ามีเวลาอาจจะสร้างให้อีกกับ base game แล้วก็ Modern Luxe Kit ภาพที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นภาพบ้านแนวๆแบบว่าเป็น vacation house บ้างเหมือนมีสระว่ายน้ำข้างหน้า บ้านพักตากอากาศชิลๆของคุณหนูคนหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็มโนกันไปนะคะ แต่ทีนี้ในไลฟ์กับในคลิปเนี่ยอาจจะมีบางอย่างที่ไม่เหมือนกันออกไป เพราะว่าอย่างเช่นสวนทางด้านหน้าบ้านนะคะmheemeesim เขาก็ได้มาจัดใหม่หมดเลยเพราะเขาจำไม่ได้แล้วว่าในไลฟ์เขาทำอะไรไปบ้างเพราะว่าตอนที่เราไลฟ์เนี่ยเราเอารูปนี้ขึ้นด้วยเรารูปอะเราลืมปิดก็คือสร้างไปเถอะมีรูปบังอยู่ <laughs> แล้วคนดูก็เหมือนบอกว่าสนุกด้วยนะสนุกที่แบบเอ้ยชีวิตสร้างเหมือนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกเลยว่าถ้าได้ไลฟ์เนี่ยอยากจะให้แวะเข้ามาทักทายกันถ้าเป็นไปได้นะคะเพราะว่าเวลาไลฟ์ของเราไม่ใช่เวลาคนปกติทั่วไปที่เขาจะว่างกันนะเนาะช่วงเวลาที่เราสะดวกไลฟ์ก็จะเป็นช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงครึ่งจนถึงประมาณบ่ายสามบ่ายสามโมงครึ่งอะไรเงี้ยเรามีเวลากันเวลาชีวิตไว้ให้ตัวเองเล่นเกมได้แค่นั้นจริงๆนะคะที่เหลือก็ยุ่งมากๆเลยอยากจะไลฟ์ตอนเย็นไหมอยากแต่ว่าด้วยตารางงานหรือว่าตารางชีวิตแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยคุณผู้ชมทำงานทำอะไรเสร็จอาบน้ำก็ง่วง <laughs> บอกเลยว่าง่วงแล้วนะคะเล่นเกมไม่ไหวแล้วเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่เจอกันได้น้องๆหนูๆถ้าปิดเทอมแล้วมาเจอกันได้ก็แวะมาหาคุณพี่คนสวยได้นะคะ <laughs> พูดอะไรก็ได้ที่ไม่เกี่ยวกับบ้านที่สร้างอะมาเรามาเข้าเรื่องบ้านกัน เข้าเรื่องบ้านกันก็คือการจัดสวนเนี่ยบ้านหลังเนี้ยเนื่องด้วยว่ามันเป็นบ้านที่มี texture ของ wallpaper เนี่ยเป็นหินใช่ไหมแล้วเราก็ใช้color scheme หลักๆของเขาเลยอ่ะก็คือสีน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลเข้มๆนิดนึงเราก็เลยพยายามตกแต่งต้นไม้ให้มันออกมาทางสีส้มเป็นชมพูโอโรสเป็นแบบว่าส้มๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเรามองว่าพอส้มแล้วมัน blend ไปน้ำตาลมันดูเข้ากับ vibe เข้ากับบรรยากาศต่างๆทางด้านหน้าบ้านตรงเนี้ยในรูปเนี่ยเขาก็จะมีเป็น pergola pergola ก็มือก็เท้าก็แขนก็ขาไม่ใช่ก็คือเหมือนเป็นหลังคานะคะแล้วเราก็เอาตัว awning ของ base game เนี่ยตัวที่มันเป็นแบบว่ากันสาดอะไรอย่างเงี้ยเอามาขยายขึ้นหนึ่งระดับนะคะที่ตีผนังขึ้นมาก่อนแบบที่เห็นตอนแรกกันเพราะจะให้ตัวเนี้ยมันมายึดกับผนังเท่านั้นเองเราจะได้ไม่ต้องกด Ctrl 9 กันให้มันเปลืองแรงอะไรนะคะแล้วก็เอาผ้าม่านตัวนี้ที่มันเป้ยไปเป้ยมาเราเป็นคนชอบผ้าม่านเป้ยๆอะค่ะมันดูแบบมันดูน่ารักอะเราก็เอาเสามาติดให้มันดูค้ำยันกันเนาะเอาที่นั่งเล้าจะมาวางไว้ของทุกชิ้นตรงนี้ที่เห็น base game หมดเลยนะคะอาศัยการ DIY อะไรเล็กๆน้อยๆmheemeesim ไม่ใช่เทพ DIY หรือแต่อย่างใดนะคะคุณผู้ชมต่างชาติที่เราชอบเสพอะคือด้วยส่วนตัวของเราเราชอบเสพคนที่ เขาเล่นเกมเดียวกันแล้วเขาสร้างบ้านเหมือนคนละเกม เหมือนแบบเอ้ยฉันมีสิ่งนี้ในเกมด้วยเหรออะไรเรารู้สึกแบบอื้อหืออื้อหาเวลาดูมากอะแล้วเราก็สนุกกับการที่เราได้สร้างเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาถ้ายิ่งได้จับสร้างตอนอัด play with me นะหรือว่าสร้างไปด้วยกันอะไรเงี้ยถ้ามันมีอะไรปิ๊งขึ้นมาในหัวก็คือจะทำนะตอนนั้นเลยสนุกมากอะสนุกมากสนุกแบบสนุกไม่รู้จะต้องสนุกยังไงการ DIY แล้วเวลาพอมันทำสำเร็จอะคุณผู้ชมมันเหมือนเป็น achievement หนึ่งที่เรารู้สึกว่าฉันทำได้แล้วเว้ยmheemeesim อะไรเงี้ยก็เลยจะชอบการประกอบของไปโดยปริยายนะแต่ว่าไม่ใช่เทพอะไรนะคะก็อาศัยจากการดูชาวบ้านเยอะๆแล้วก็จินตนาการของเราเพิ่มขึ้นมาอีกเนาะอย่างเช่นในสระว่ายน้ำเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าเราไม่ได้ตั้งใจหรอกที่จะทำให้มันเป็นสี่เหลี่ยม2อันอย่างนี้ตอนแรกก็หยิบออกมาวางไว้แล้วก็จะใช้อันใหญ่หรืออันเล็กดีเอ้าเขาซ้อนกันแล้วเขาสวยเฉยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอาวางไปตอนนี้เราเข้ามาในแกลเลอรี่นะคะเพราะว่าตัวไฟเนี้ยเขาเรียกว่า string light หรือว่า fairy light ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันอยู่ใน debug base game แต่เราหาไม่เจอเราบอกตรงเลยว่าเราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนใน category เราหาไม่เจอจริงๆเว้ยคุณผู้ชมเราก็เลยต้องพึ่งวิธีที่สุดแสนจะสะดวกสบายกับซิมเมอร์ทุกคนเลยนะคะนั่นก็คือแกลเลอรี่บอกเลยว่าอยากให้ได้อะไรไปพิมพ์แต่คือส่วนตัวเราคุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าเราไม่ค่อยได้ใช้ตรงนี้กับเขาสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าหนึ่งเลยเราอยากจะ explore catalog เพราะว่าเวลาเราตาเรามองผ่านๆไปเราเจอนู่นเจอนี่เราก็จะอุ๊ยอื้ออาอีโออะไรเงี้ยเราก็จะหยิบมาเผื่อว่าหัวเราบรรเจิดอะไรอีกแต่ตรงนั้นอะอยากได้ไฟอันนั้นจริงๆแต่หาไม่เจอนะคะก็เลยต้องเข้าแกลเลอรี่พิมพ์ตรง item names ไม่ว่าจะพิมพ์ string lights fairy lights anything อะไรพวกเนี้ยที่มันถึกๆเนี้ยมันจะโชว์ขึ้นมาแล้วคุณผู้ชมก็ไปเอาห้องจากแกลเลอรี่เนี่ยมาลงแล้วก็หยิบไฟมาแปะแค่นี้เลยนะคะคุณก็จะได้ string light แบบไม่ต้องหาอะไรใน debug เลยค่ะเพียงแค่เรารู้คำศัพท์เท่านั้นเลยนะคะแล้วก็ถึงอยากจะบอกว่าการเล่นเกมเนี่ยมันช่วยเรื่องภาษาได้จริงๆนะเพราะว่าเราเป็นคนหนึ่งที่โตมาแต่ก่อนนะคุณผู้ชมเกมมีแต่ภาษาญี่ปุ่นด้วยซ้ำอ่ะต้องไปซื้อที่เป็นหนังสือที่มันเป็นหนังสือสูตรอะไรอย่างเงี้ยมาอ่านคู่กันไปกับการเล่นอ่ะแล้วเรารู้สึกว่ามันช่วยเราเรื่องภาษาไหมถ้ามันเป็นเสียงตุ๊ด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 แต่ก่อนอ่ะไม่ได้แต่ทีเนี้ยถ้าซีรีส์ปัจจุบันน่ะการ์ตูนหรืออะไรเงี้ยคุณผู้ชมลองสังเกตดิอย่างซีรีส์เกาหลีอ่ะฟังบ่อยๆบางทีอ่ะหันหน้าไปทางอื่นแล้วได้ยินเขาพูดกันอ่ะเดเกสมิดาอะไรเงี้ยคือรู้แล้วว่าเขาพูดอะไรอ่ะคือมันเป็นเรื่องภาษาอะไรเงี้ยมันเป็นเกี่ยวกับ environment จริงๆอ่ะที่จะเสริมสร้างเขาเรียกว่าอะไรดีอะคะเสริมสร้างให้เราได้ชินได้คุ้นชินได้ฟังได้พูดได้ใช้อะไรเงี้ยถ้าเราได้ใช้รับรองเลยคุณผู้ชมว่าเราจะเป็นกับภาษานั้นได้เยอะมากๆแล้วก็สำหรับใครที่อยากหัดภาษาอังกฤษนะคะเกม The Sims 4 เนี่ยเราว่ามันเป็นเกมที่เหมาะกับการฝึกมากเลยนะเพราะมันเป็นเกม simulator simulation something like that ใช่ปะแล้วมันจะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับการใช้ชีวิตนะคุณผู้ชมคือมันได้ใช้จริงๆอ่ะอย่างเราเองนะเวลาเราเล่น Not Strawberry หรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นแท็กข้อความใหญ่ๆยาวๆอะไรเงี้ยเราก็ใช้ dictionary ช่วยแปลคุณผู้ชมมาสนุกนะคะอยากจะให้ถ้าสำหรับใครที่อยากฝึกนะอยากจะให้ลองมาแบบเปิด dict ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยสนุกดีแล้วก็ห้องครัวตรงนี้นะคะใน Live เนี่ยเราสร้างอีกแบบนึงแต่ว่าพอเราตอนที่ก็อย่างที่บอกไปว่ามาตัดคลิปแล้วด้วยนะเอาคลิปจากไลฟ์มาตัดแล้วเราไม่ชอบนะคะเพราะว่าเคาน์เตอร์ที่เราใช้ในไลฟ์เราไม่ค่อยชอบแล้วทีนี้เรามาเห็นด้านหลังของเคาน์เตอร์ที่ใช้ทำครัวเนี่ยเราใช้เป็นตัว Island Piece แล้วหันหลังเขาเอานะเอาด้านหลังของเขาเนี่ยออกมาเป็นด้านหน้าแทนให้มันดู sleek ให้มันดู clean ให้มันดูใหม่ส่วนตัว upper cabinet เนี่ยก็เอาตัว upper cabinet ปกติเลยค่ะแค่กลับด้านแล้วก็แปะเข้าไปแค่นี้เลยนะคุณผู้ชมเราก็จะได้ภาพแบบอย่างที่เห็นแล้วสิ่งที่เราสนุกก็คือเราสนุกตอนเลือกค่ะเลือกสีไม้อุ้ยเอาสีไม้อะไรดีเอาตัว top สีอะไรดีสีนู้นสีนี้ดีไหม base game ถ้ามันเป็นสีน้ำตาลสีฟ้าสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยเราว่ามันมีสีให้เลือกใช้แบบสนุกมืออยู่นะแต่ชมพูมันก็เยอะนะ base game แต่เราว่ามันยังดูไม่ค่อยละมุนตุ้นเท่ากับแพ็คใหม่ๆนะกับสีฟ้า base game คือแบบว่าบอกเลยว่าสวยสวยแน่นอนแต่ทีนี้เราเป็นคนชอบสีแนวแนวแบบมีคุณผู้ชมทั้งหมดเหมือนกันว่าคุณมีชอบบ้านแนวแนวแบบ monotone หรือเปล่าขาวๆน้ำตาลน้ำตาลแบบไม่ต้องมีสีอะไรเยอะอะไรเงี้ยแล้วพอมาสังเกตห้องตัวเองจริงก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นกันไปในคลิปนะคะเคยสร้างคลิปคอนโดตัวเองไว้แล้ว ก็น่าจะใช่เพราะว่าอยู่กับอะไรอย่างนี้ได้คือตอนที่เราแต่งคอนโดอ่ะก็มีน้องคนหนึ่งที่เขากำลังแบบว่าแต่งบ้านเหมือนกันก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยรู้จักกันใช่ไหมคุณผู้ชมแล้วเขาก็บอกว่าเจ้ถ้าเจ้ไม่มีต้นไม้ในห้องอ่ะมันจะดูเหมือนห้องมันแบบว่ามันไม่มีชีวิตนะเหมือนห้องมันแข็งไปหมดเลยอะไรเงี้ยแต่เราก็อยู่ที่นี่มาก็น่าจะมี 5-6 ปีแล้วก็รู้สึกว่าปกติ <laughs> ไม่เคยรู้สึกว่าการไม่มีต้นไม้ในห้องไม่มีชีวิตชีวาอะไรเลยคุณผู้ชมเพราะทำไมทั้งวันคือยุ่งมากโหยหาแต่การกินอาบน้ำแล้วก็นอน <laughs> จริงคุณผู้ชมคืออย่างนั้นเลยนะเราเป็นบ้านเราไม่มีต้นไม้สักต้นเลยไม่มีสักต้นเดียวจริงๆนะคะแบบที่ดูกัน ก็ไม่ได้รู้สึกขาดอะไร แต่ในเกมทำไมไม่ได้ขาดไม่ได้อย่างที่เห็นนะคะตรงโซนทีวีเนี่ยก็เอาตัว upper cabinet หรือเอาตัวเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยมาหันหลังหมดเลยเพราะว่า piece พวกนั้นมันออกความเป็น tradition แบบว่าเป็นอะไรที่ดูเก่าแก่ดูเป็นประเพณีขนบธรรมเนียมที่คุณพ่อคุณแม่เขาแต่งมาแต่เราก็ไม่เอาเราจะเอาด้านหลังตู้นะคะเราอยากได้ความเป็นแบบว่า texture ไม้อะไรอย่างเงี้ยแล้วทางด้านเนี้ยตอนที่ทำในไลฟ์เนี่ยเราก็เอา cabinet แล้วก็เอาตู้นี้มาซ้อนอีกทีใช่ปะอาจจะด้วยเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบตอนนั้นที่เขาอยากจะ DIY แต่ตอนที่สร้างในคลิปนี้ก็ตรัสรู้ได้แล้วว่าแค่ตู้หนังสือมันก็สวยแล้ว แล้วเราต้องการโชว์ของจาก Modern Luxe Kit ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งไป DIY อะไรเขาเยอะเลยก็ออกมาเป็นแบบที่เห็นนะคะ เป็นเรียบง่ายสบายๆ หน้าต่างเนี่ยเวลาเราติดนะสำหรับบ้านที่เรายังไม่รู้ว่าห้องไหนเป็นอะไร หรือว่าเราจะจัดวางเฟอร์นิเจอร์ห้องไหนไว้ตรงไหนดีmheemeesim จะติดหน้าต่างทางด้านหน้าบ้านก่อน เพราะว่าหนึ่งเลยหน้าบ้านเราจะต้องสวยก่อน เพราะอะไรคะเป็นรูปปกละหนึ่ง <laughs> ปกคลิปละหนึ่งการตลาดละหนึ่งและอย่างที่สองก็คือขึ้นแกลเลอรี่แล้วหนึ่งคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นภาพลักษณ์มันจะต้องสวยไว้ก่อนค่ะ เหมือนแบบว่าของจริงเป็นยังไงไม่รู้ แต่ว่าที่ขึ้นไปอ่ะที่เห็นกันก่อนที่จะเข้ามาดูมันสวยนะ ไม่จริงๆมันก็สวยแหละนั่นแหละแล้วก็พวกหน้าต่างด้านข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เราก็จะปล่อยไปตามยถากรรมนะถ้ามันไม่ใช่บ้านที่เราอยากจะหมุนดูมุมต่างๆด้านนอกอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่มาฝากกันนะไม่รู้ว่าเป็นเทคนิคหรือเปล่าหรือว่าเป็นความเคยชินก็ไม่รู้ตอนนี้เนี่ยในคลิปเนี่ยกำลังจะเลือกเพดานนะคะคุณผู้ชมก็บอกเลยว่าเลือกสักพักนึงเลยอะเพราะว่าเราคิดว่าอยากได้เพดานขาวไปเลยแต่พอเขามีฟีเจอร์การใส่เพดานขึ้นมาก็เลยพยายามจะหาสีขาวที่มี texture อะไรขึ้นมาไม่อยากได้ขีดไม่อยากได้ไม้ไม่อยากได้อะไรเลยรู้สึกว่าอยากจะได้เป็นปูนขาวๆธรรมดาธรรมดาแล้วก็ใส่ลงไปเราก็ว่าโอเคแล้วนะคะสรุปก็คือฟีเจอร์การทาสีเพดานกับ mheemeesim เนี่ยมันเป็น game changer นะแต่ว่าก็แทบไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าบ้านตัวเองผนังขาวไม่ใช่เพดานขาวก็สวยอยู่แล้วทางด้านใต้บันไดตรงนี้นะคะก็จะมีห้องน้ำจิ๋วๆอันนึงเนาะเราทุบไส้บันไดออกเขาเรียกไส้ปะที่มันเป็น <laughs> ที่มันอยู่ใต้บันไดที่มันเป็นผนังเราทุบออกแล้วเราก็ให้เป็นที่โปร่งๆอย่างนั้นนะคะมุดเข้าไปเข้าห้องน้ำแล้วก็หาของมาตกแต่งใต้บันไดมีขยะของ base game วางไว้ตรงนี้กับ apron เนอะ apron ก็คือไปวางไว้อีกฝั่งนึงละไม่มีจะเปลี่ยนทำไม <laughs> เพราะว่าสร้างเสร็จมาถ้าจะประมาณแบบว่าเป็น week แล้วอะเพิ่งมาได้ voice over คุณผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้ตารางมันยุ่งมากเลยอะอย่างที่ไม่ได้ตอบคุณผู้ชมในคอมเมนต์เลยไม่ได้จะตั้งใจไม่ตอบนะบางทีอ่ะคุณผู้ชมอาจจะเห็น mheemeesim แบบไปดูคลิปคนนู้นคนนี้แล้วไปเม้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเปิดฟังไปด้วย get ปะเหมือนพอแบบว่าพอฟังจบอะไรเงี้ยก็อยากจะให้กำลังใจคนที่เป็น content creator หรืออะไรเราก็จะไปคอมเมนต์แต่ว่า คอมเมนต์ช่องตัวเองไม่ใช่ไม่ตอบนะคะ ตอบไม่ไหวคือการตอบคอมเมนต์ของ mheemeesim อะแต่ก่อนเรายังพอมีเวลาแบบเราเอาเวลานั่งไถโซเชียลของเราอะมานั่งตอบคอมเมนต์คุณผู้ชมแต่ตอนนี้คือแบบว่ามันเยอะมันถาโถมมากเรานั่งเราอยากอ่านเราพยายามมากเลยนะเพราะว่าเราอยากรู้ feedback เราอยากรู้ว่าเอ้ยคุณผู้ชมดูเราชอบกันไหมอะไรอย่างเงี้ยมันมีความสุขกับเรามากเลยนะแล้วเราก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคอมเมนต์เหมือนกันใช่ปะแล้วก็รู้สึกว่าถ้าคนที่เขาเป็นเจ้าของช่องเขาอ่านแล้วเขากดไลค์กดหัวใจอย่างน้อยแบบสารถึงผู้รับเราก็จะอิ่มเอมหัวใจอ่ะซึ่งเราอยากจะให้ความรู้สึกอย่างนั้นกับผู้ชมด้วยอ่ะมันรู้สึกดีอ่ะคุณผู้ชม <laughs> แต่ตอนเนี้ยบอกเลยว่ายุ่งมากอะคุณผู้ชมคือเราอะอยากหาเวลาแบบสัก2 ชั่วโมงแล้วก็นั่งอ่านคอมเมนต์ตอบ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 ทุกคอมเมนต์เลยแต่ก็บอกเลยว่าถ้าคนไหนที่เราได้กดไลค์หรือว่ากดหัวใจไว้ให้แล้วเนี่ยบอกเลยว่าอ่านจริงๆนะคะไม่ใช่ไม่อยากตอบนะคะแค่ว่าตอบไม่ไหวแล้วก็ช่วงนี้เวลาน้อยแต่ว่าคลิปอะมันยังมีเยอะอยู่ <laughs> มันก็เลยต้องแบบว่าอ่านคอมเมนต์ให้ทันแบบว่า keep up นิดนึงอะไม่งั้นนะ ถ้าเรา catch คอมเมนต์ไม่ทันเลยอย่างน้องโซเบอรี่เนี่ยเราจะไม่รู้ feedback เลยแล้วเราอ่ะชอบเล่นไปกับคุณผู้ชมไงก็เลยอยากจะเล่นไปด้วยกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นใครที่เราไม่ได้พิมพ์ไว้ก็ไม่ต้องเสียใจเลยนะอ่านจริงๆนะคะอยากจะบอกว่าอ่านห้องนอน ตัดเข้ามาในคลิป <laughs> มาเมาค่ะคลิป speed build ก็บอกเลยว่ามาเมานะคะ ก็คือห้องนอนบ้านเนี้ยอยู่ด้านบนบ้านมี 2 ห้องรักชูรักใจที่สุด เราคิดว่าห้องเนี้ยจะเป็นห้อง master นะคะ ห้อง master เนี่ยก็จะมีเป็นโทนแบบว่าขาวๆทองๆแล้วก็ให้พื้นมันเป็นความน้ำตาลไปเนาะก็จะเน้นไปแบบว่าห้อง master ก็ห้องเจ้าของบ้านมีที่ walk in closet แบบว่าทางเข้า ตรงนี้ไม่ใช่ walk in closet นะคะ ตรงนี้เป็นโซนแต่งหน้าแล้วก็โซนเก็บจิวเวลรี่ส่วนตัวของใช้ปุ๊กปิ๊ก accessory นู่นนี่นั่น <laughs> แล้วก็จะมีโต๊ะแต่งหน้าสวยๆ แต่ walk in closet ยังไม่ได้สร้างเห็นไหมคะ นี่ค่ะ พืชนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะคือ walk in closet แบบว่า DIY เองตีผนังทำไมก็ไม่รู้ทั้งที่รู้อยู่ว่าถ้าตีผนังแล้วจะสร้างยากแต่mheemeesim ก็ฉันอยากจะรู้ว่าติดประตูแล้วสวยไหม <laughs> ก็เลยสร้างไปก่อนแล้วก็ต้องหามุมลำบากลำบนในการสร้างนะคะเราก็จะเอา clothes rag ตัวเนี้ยคือมันใช้การไม่ได้นะคุณผู้ชม ถ้าอยากจะเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนโซนแต่งหน้านะ แต่มันสวยมันได้ไวแบบเดินเข้ามาแล้วอุ้ยบ้านฉันมี walk in closet ทุกคนนั่นแหละก็ประมาณนั้นเลยแล้วเอาตัว upper cabinet เนี่ยมาเล่นทางด้านบนด้านล่างเลยเป็นเหมือนตู้เสื้อผ้าที่มันดูsleek ขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็ซ่อนไฟไว้ด้านหลัง upper cabinet อย่างเงี้ยตู้เสื้อผ้ามันก็จะมีแสงน้อยๆแพลมออกมา แล้วก็ไฟตรงอื่นที่ไม่ใช่โซนแบบว่าโซนสวยๆ หรือว่าโซนที่นอนอะไรเงี้ยเราก็จะใส่เป็นดวงไฟธรรมดาธรรมดาไปนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัว vanity desk ไว้ปัดแก้มไว้มีไฟส่องหน้าเราก็จะได้ถูหน้ากับคอให้สีเดียวกัน <laughs> ห้องน้ำเข้าได้นะคะ เรา play test หมดแล้วฟังก์ชันทุกอย่างของบ้านนี้ อัพขึ้นแกลเลอรี่แล้วใช้ได้แน่นอนนะคะ ห้องน้ำในห้อง master เนี่ยก็บอกได้เลยว่าใหญ่สุบๆ สับๆ แล้วทีเนี้ยพื้นที่มากับ Modern Luxe Kit นะคุณผู้ชม นี่คือจุดที่เราอยากจะพูดที่สุดในการสร้าง speed build ครั้งนี้ค่ะ ว่าพื้น Modern Luxe Kit มาเป็นพื้นห้องน้ำแล้วสวยมาก เราพยายามจะหาจุดที่ใช้พื้นนี้ได้โดยที่ตาของเราไม่บอด เพราะว่ามันลายตาไปหมดเลย เราพยายามจะDIY ถ้าคุณผู้ชมเอามา DIY เป็นตารางหมากรุก แล้วก็แทรกไปกับสีเรียบ เราโอเคนะ แต่ถ้ามันอยู่พรืดสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย <laughs> รับรองว่าคนที่เดินสะดุดขาตัวเองล้มอะคือmheemeesim แน่มันงงไปหมดเลยเว้ยคุณผู้ชม แต่ทีนี้พอเราเอามาใส่ไว้ในห้องน้ำแล้วทำไมคะสวยสวยเฉยรู้สึกว่าอุ๊ยถ้าพื้นห้องน้ำเป็นพื้นแบบนี้ฉันน่าจะมาอยู่ในห้องน้ำจังเลย ก็เลยโอเค นี่แหละคือจุดที่เราอยากจะบอกทุกคนนะ ว่าพื้นตัวเนี้ยmheemeesim ว่ามันเหมาะกับการอยู่ในห้องน้ำมากเลย ในห้องน้ำของเราก็มีจากุชี่คุณผู้ชมเห็น robe อันเมื่อกี้ไหมคะผ้าคลุมอาบน้ำเราได้ย้ายเขาเขาได้อยู่ทุกสัดส่วนในห้องน้ำของเรา แต่เราก็ยังไม่ได้ย้ายเขาเราย้ายเขาไปทุกที่ เพราะว่าไม่รู้เขาจะเอาไว้ไหนดี แล้วลบเขาไหมไม่ลบเพราะว่าอยากจะมีเขาผ้าม่านก็คือไปผ้าม่านตัวเดียวทางบ้านเลย เพราะว่าทำไมคะเฮ้อค่ะ ห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำ layout ง่ายๆแบบนี้นะคะ ใช้ได้ทุกส่วนแน่นอนนำซิมมา play test เรียบร้อยแล้ว และซิมที่ play test ตอนต้นคลิป <coughs> เห็นสิว่าสวย ชีสวยใช่ไหมชีคือซิมคุณยุงกัดที่เราส่งไปเล่นกับช่องของคุณ pinnysim นะคะ คือตอนที่เราปั้นซิมตัวเนี้ยเราส่งไปอ่ะเราปั้นแค่ base game เพราะตอนนั้นมันมีผม base game ใหม่เข้ามาใช่ป่ะแล้วทุกวันเนี้ยเรารู้สึกว่าเราหยิบซิมตัวนี้มาใช้บ่อยมาก เพราะเรารู้สึกว่าชีสวยอะเรารู้สึกแบบเป็นซิมที่เราปั้นสวยสวยแบบเราเห็นแล้วเรา ทำไมเราทำได้ขนาดนี้ เราสร้างเร็วมากด้วยนะสร้างแบบปั่นดึงนู่นดึงนี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเอาชีมาเป็นซิม PR นะคะไม่ว่าจะเป็น Horse Ranch ตอนที่เป็น PR ทัวร์เมืองอะไรอย่างเงี้ยชีก็ขี่ม้า PR นั่นแหละคุณผู้ชมสนุกสนุกแล้วเรารู้สึกว่าชีเป็นซิมที่สวยมากแล้วก็ใช้แต่ base game ไปดาวน์โหลดกันได้ในแกลเลอรี่ mheemeesim เลยนะคะหรือว่าจะเข้าไปดูแฮชแท็กในช่องคุณปิ่นด้วยก็ได้แล้วก็ส่งไปเล่นกับกิจกรรมของคุณปิ่นเขาอะไรอย่างเงี้ยห้องนอนอีกข้างหนึ่งเนี่ยเราคิดว่าจะเป็นห้องนอนที่ไม่ใช่ master ละเพราะว่ามันจะเล็กกว่าอาจจะเป็นห้องนอน ของเด็กวัยที่เป็นวัย teenage หรือว่าเป็นวัย young adult ไปแล้วหรือไม่ใครโหลดล็อตนี้ไปแล้วจะไปเปลี่ยนเป็น rental lot ก็ได้เป็นล็อตที่ไว้มาพักตากอากาศอะไรอย่างนี้ก็ได้ก็แล้วแต่จินตนาการพาไปเลยนะคะซึ่งอันเนี้ยคือสีที่เราอยากจะลองเล่นดูเราเห็นสีน้ำตาลของ kit นี้แล้วเราแบบว่าน้ำตาลทองอ่ะมันก็ดูรักชูรักใจปะแล้วพอสร้างเสร็จนะอยากจะเล่นกับสีน้ำเงินแล้วก็สีดำต่อนะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่า มันสนุกนะมันสร้างสนุกแล้วจริตของ kit เนี้ยมันตรงกับจริตของเรามากเพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวมีให้ดูกันบ่อยๆแน่นอนนะคะแล้วก็คนที่ได้มาร่วมสนุกในการแบบว่าลุ้นแจกแพ็ค kit นะเนาะจากทางที่ EA เขา support มาอะไรเงี้ยก็มีแต่คนชอบ Modern Luxe Kit คือแบบเยอะมากเยอะมากจริงๆคุณผู้ชมเราก็เข้าใจนะเพราะว่าของมันสวยจริงๆแล้วมันมีหมอนอะไรไม่ต้องทักนะคะว่าคุณมีไม่ได้วางหมอนที่โซฟาเหรอคะดูให้จบนะคะ พูดไปหัวเราะไปไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับคลิปเลยค่ะเพราะว่าการสร้างบ้าน base game เนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าจะต้องพูดว่าอันนี้มาจากของแพ็คไหน <laughs> มันก็มีอยู่แพ็คเดียวอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไรเหมือนกันบางทีแต่ห้องน้ำในห้องนี้ก็สวยนะดูดิเห็นปะพื้นมันเหมาะกับอยู่ในห้องน้ำจริงๆพื้นสีน้ำตาลทองห้องน้ำเหมือนกันทุกประการเลยพี่เอ๋ยเพียงแค่เราเนี่ยต้องจัด space ใหม่แป๊บนึงนะ เพียงแค่เราต้องจัด space ใหม่นิดนึงนะคะด้วยการกั้นขอบนู่นขอบนี่แล้วก็หาของใช้หา bathtub อะไรอย่างเงี้ยที่มันจะ fit in กับโซนบริเวณนี้ได้แล้วก็จะมีต้นไม้มีตะกร้าผ้าที่จะบาราจุดดีดุดไปเรื่อยเลยค่ะแล้วก็ค่อยๆเติมหน้าต่างนู่นนี่นั่นนะคะเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยใส่ม่านเข้าไปถ้าม่านมาบังไปเต็มอันก็ค่อยๆขยับเขากระดึบกระดึบไปแล้วก็ shelf ที่เป็นกระจกอันนี้ก็คือบอกเลยว่าสวยมากไม่ว่าจะวางไว้ตรงไหนในห้องครัวก็สวยห้องนั่งเล่นก็สวยห้องคืออยู่ตรงไหนชีสวยหมดเลยอะ shelf วันเนี้ยคือแบบว่าขอบคุณสวรรค์ที่สร้าง kit นี้ขึ้นมาลองไปพิมพ์ขอบคุณเขามาแล้ว เราดีใจมากที่ได้สร้างของที่มีประโยชน์ให้กับสายสร้างที่เป็นจริตแบบนี้กับเราดู mheemeesim เขาเปลี่ยนสีไปก่อนนะคะตอนนี้ยังไม่ใช่สีที่ลงจบนะคะเพราะว่าเขาอยากจะใส่ขื่อแล้วเขาก็ เสาขาวมันเข้ากันไหมนะเดี๋ยวมีเปลี่ยนสีอีกนะคะนี่ไม่ใช่สีลงจบ อยากจะใส่ตัว play vinyl อะไรอย่างเงี้ยเนาะตัวเขาเรียกอะไรวะคุณผู้ชมภาษาไทย ตัวเล่นแผ่นเสียงนี่ตัวเล่นแผ่นเสียงละหนึ่งตรง landing area นะคะก็จะมีต้นไม้ที่อยู่ทุกบ้านแล้วก็เอาตู้เสื้อผ้าของ kit เนี้ยแหละเอามาเป็น console table ค่ะแล้วเราก็เลยเอาไอ้ตู้ที่มันเป็น end table อะพอมาวางเอาตู้เสื้อผ้ามาย่อกันหนึ่งทีแล้วเอาตู้ end table แล้วมาวางแล้วทีนี้ความสูงมันเท่ากันพอดีเลยก็เลยจับย้ายของง่ายเลยค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ก็พยายามเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของบ้านหลังนี้นะคะเติมนู่นเติมนี่ใส่ห้องน้ำทางด้านล่างอะไรอย่างเงี้ยทางด้านล่างก็เล่นเป็นสีดำไปเพราะว่าอยากลองเฉยๆ <laughs> ไม่รู้หรอกว่าเข้ากับบ้านไหมหรือว่าไม่เข้านะคะเขาก็แค่อยากจะเล่นสีดำอันนี้สีลงจบแล้วนะคะเป็นเสาทรงโรมันสีขาวๆแล้วก็น้ำตาลน้ำตาลเรามาถึงช่วงเวลาที่mheemeesim สนุกที่สุดแล้วในคลิปนี้ก็คือการจับหมอนมาวางเรียงกับคุณผู้ชมเอียงนิดเอียงหน่อย3 ใบ 2 ใบเขาบอกว่าไม่พอวางให้มันดูแบบว่าเป๋ๆไม่เหมือนการเปลี่ยนสีหมอนมีความสุขมากมีความสุขมากตลกคนดูที่มาพิมพ์ในคลิปที่เรารีวิว kit เขามากเลยอะหมอนอิงอันนี้ MVP เลยครับ <laughs> ตลกมากอะตอนนี้ก็เติมไฟด้านนอกบ้านนะคะบางคลิปเนี่ยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะว่าเติมไฟด้านนอกบ้านหรือเปล่าหรือใส่อะไรนู่นนี่นั่นหรือเปล่าเพราะว่าตัดออกก็แค่นั้นเลยนะคะหวังว่าจะชอบบ้านหลังนี้แล้วก็การ voice over คลิปนี้กันนะคะ <laughs> วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะใส่หรือยังคะสวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะ